ครับ มาเปลี่ยนชุดสีนะครับ อาจจะเห็นครับแต่อันนี้ขอจอดไว้ก่อนเนาะ พักก่อนเก็บเดี๋ยวจะมาทำให้ดู โอเคนะครับวัยรุ่นตอนนี้ก็ใส่เสร็จไปเรียบร้อยนะ โอ้สวัสดีวัยรุ่นทรงเซ่ใน EP 2เนาะ ก็ต่อนะครับ ก็ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE FIRST ครับกับทรงเซอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ครับ มาเปลี่ยนชุดสีนะครับ อาจจะเห็นแบบคลิปทำอะไรไม่ได้แบบเพิ่มเติมมากมายนะครับเพราะว่า เงินหมดแล้วนะครับเงินหมดแล้วนะครับเงิน มันออกแค่29นะครับโดนหักภาษีไป700นะครับ ไอ้ที่หัก700ไปเนี่ยผมสามารถเอาไปซื้อเบรกหรือไปซื้ออะไรก็ได้สำหรับเพิ่มนะครับ คือเพราะว่ามันไม่ได้ไงมันเลยไม่สามารถเอามาทำแบบเพิ่มได้เดี๋ยวต้องรอเก็บตังค์ก่อนนะครับอดใจรอกันนิดนึงนะครับเพราะว่า โดนหักไปตั้ง700นะครับ700นี่ก็ซื้อได้หลายอย่างนะ เพราะว่าตอนมาทำก็ชุดล้อจัดไปแล้ว 2,000 ครับอะไรอย่างอื่นอีกลูกปืนซื้ออะไรอีกนะครับก็เงินมาเลยหมดเนาะก็รอ นิดหน่อยนะครับเราบนต้นคลิปอีกแล้ว ก็วันนี้ครับเลยมาเป็นชุดสีกันครับ นี่คันนี้นะครับบางคนนึกว่าแต่ ผมเอาไอ้คันเนี้ย มาทำเป็นคันนี้แต่ไม่ใช่นะครับคันนี้ก็อีกคันหนึ่งนะครับนี่ มันก็คืออีกคันนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่คันเดียวกันหลายคนอาจจะนึกว่าเอาคันนี้ไปทำเป็นอย่างงู้นนะครับแล้วก็มาขอโลเก่าซึ่งโลเก่ามันก็ ไม่ใช่อะไรมันก็ใส่อยู่นี่เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เป็นชุดสีนะจะมาถ่ายดูครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะแฮนด์ สลับ ถามมานี่ครับถามมา แป้งก็นี่เลย เจาะนี่ครับชัดแจ๋วเลยนี่เจาะ1 2ชิ้นที่3ก็นี่ นี่ อันนี้จะเป็นรอยโดนน้ำมันเบรกเป็นเหมือนขาบ อะไรสักอย่างนี่แฮนด์ อันนะ นี่วันนี้ได้ถ่ายเช้า ไม่เชิงเช้าหรอกมั้ง แป๊บหนึ่ง ติลิกซิติ ไม่เชิงเช้า นะครับ แต่มันก็พอมีแสงปกติจะถ่ายกับเกือบมืดนี่ครับ ส่วนไฟใสนี่เลย นี่ครับยืนน็อต2ตัวนะเกี่ยวออกมา แค่นี้เองนะครับง่ายๆสำหรับไฟใส นี่โครงแฮนด์แป๊บหนึ่งทำให้กล่องใหม่โฟกัสวะ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นชุดสีคันนี้ แล้วก็จะมาเปลี่ยนนะครับ อันนี้จอดนานแล้ว ดูนี่มีเพื่อนสไปเดอร์แมนเห็นไหมนี่ ก็ได้มาเปลี่ยนชุดสีนะครับ ถ้ามีโอกาสใส่ล้อแม็กเดี๋ยวทำอินโดให้ดูด้วย ยังไม่เคยทำเลย ทำเคยแต่ทำคีนก็ทำเชงนะครับ แล้วก็แต่งปกติแล้วก็แต่งอะไรเนาะเดี๋ยวยังไม่เคยอินโดเลยครับ ก็เดี๋ยว ใช้เวลาสำหรับการถอดชุดสีประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ ใครอยากคอมเมนต์ถามอะไรก็ถามมาเลยนะครับเดี๋ยวจะตอบ ก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะด้วยกดไลค์ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็รอเงินก่อนว่ายังไม่ได้ ตอนนี้ต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับเดี๋ยวรอมีเงินเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้ได้ประมาณ 40% แล้ว ก็ใส่เครื่อง ก็อยู่นู่นนะครับ จะถ่ายดู อันนี้ไม่คลิปเปลี่ยนชุดสีหรือคลิปอะไรวะเนี่ย นี่นะครับเครื่อง ก็อยู่นี่เลยเดี๋ยวจะทำความสะอาดเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นไนท์ สภาพก็อยู่สภาพนี้เลย คือ มันก็ต้องรออะไรมันก็ใส่ยางอยู่นะนี่ถ้าผมเอายางอะไรมาใส่มันก็จะเป็นโครงเข็นได้อยู่นะครับแต่อันนี้ขอจอดไว้ก่อนเนาะ พักก่อนโปรเจกต์เดี๋ยวจะมาทำให้ดูอีกรอบนะครับ ให้คันนี้เสร็จก่อนครับจะเสร็จเป็นคันๆไปนะครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่มีรถขับ ทำคันนู้นคันนี้ไม่เสร็จก็ไม่มีรถขับสักทีนะครับก็ให้มันเสร็จเป็นคันๆไหมครับ โอเคครับ ขอเวลาถอดชุดสีแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อให้ดูนะครับ โอเค นี่นะ ดู เป็นไง มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็ถอดแล้วนะครับ นี่ สภาพ สายไฟอยู่ครบมั้งแต่มีแบตนะอันนี้คันนี้ผมไม่ได้ใส่แบตนะครับ นี่ อยากทำคลิปเกี่ยวกับสอนทำอะไรก็บอกเด้อเดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับ ครับวัยรุ่นนะวัยรุ่น โอเคครับนี่เดี๋ยวมาใส่ชุดสีดูนิดหน่อยนะครับ สียังเข่าอ่ะดู เนี่ย สีแม่งยังเข่า โคตรเท่ บางทีก็อาศัยไว้ก็ได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะมาใส่เอาชุดสีเอฟเฟกต์ใส่ส่วนบางคนอ่ะทีหลังนะครับ เพราะมันถอดยากมันต้องถอดล้อเนาะ ก็เดี๋ยวมาใส่ประกอบคร่าวๆไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เอง นี่ รอช่างประกอบแป๊บนึง นี่ก็เป็นชุดสีที่ถอดไว้ ตอนนี้กำลังมืดเลยจะใครเผาอะไรดอก ค่ำตลอดถ่ายคลิปค่ำตลอด เพราะตอนเช้านอนนะครับ นี่ประมาณนี้ ตอนหน้ากากลอง นี่ครับถ่ายเรียวๆไปเลยเนี่ย สภาพด้านในก็ฝุ่นเกรอะ คาบูเดิมนะครับนี่ มีกล่องเลย หมามันกินแล้ว นี่ครับ สภาพ อันนี้ขนาดล่างจอดนะนี่แต่ไม่ได้ล่างด้านใน โอเคครับเดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาถ่ายต่อให้ดูเนาะ โอเคนะครับวัยรุ่นตอนนี้ก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวเอาไปถ่ายคลิปให้ดูว่า ส่วนไหนทำอะไรบ้างนะครับก็อันนี้ใส่เสร็จแล้ว ว่าตอนนี้มันดึกแล้ว นี่อันนี้เพิ่มแสงกล้องเอานะครับ ภาพมันอาจจะไม่ชัด แต่มันพอสว่างเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลดแสงให้ดู เดี๋ยวหามุมถ่ายก่อน เชีย นี่ครับ มีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับเราเพิ่มแสงให้ดู นี่อันนี้เพิ่มแสง อันนี้เป็นรถ แสง ก็เข้าอยู่นะ อย่างแจ่มเร็ว นี่นะครับอันนี้เพิ่มแสงให้ดู เดี๋ยวถ่ายรอบๆคันให้ดูนะครับ นี่อันนี้เราถ่ายคลิปหนึ่ง นี่นะครับ มันก็ต้องน่าจะต้องดูตอนเช้านะครับ ก็ไปดูคลิปนี้ เดี๋ยวถ่ายดูตอนเช้านะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ สำหรับเปลี่ยนชุดสี อันนี้บางคนก็ตรงขึ้นนะ ตรงเลย อันนู้นอาจจะบางคนเบี้ยวนะ บางคนมันแตกเนาะ ก็เลยไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ ก็สำหรับใครอยากดู ถ่ายตอนเช้านะครับ ก็ฝากไปติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับนี่ถ่ายอีกคลิปนึงนะ อันนี้ก็มาใส่ดูก่อนนะครับมันดึกแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลงคลิป เลยนะครับเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะก็ถ่ายอะไรก็ลงไปก่อนเนาะก็ ฝากติดตามมาเลยครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ครับสำหรับการเปลี่ยนชุดสีเอฟเฟกต์ นี่ก็มีไฟแล้วนี่ ไม่ใช่โคมใส
Up and it's steady now. Ayy, I didn't want that top and it's been a while. Ayy, trying out these pills, how I'm living now. Ayy, sipping on that walk and it's heavy now. Ayy, running on my guap and it's steady now. Ayy, I didn't want that top and it's been a while. Ayy, trying out these pills, how I'm living now. Ayy, pop a little molly, ayy, hope I don't die. Ayy, why she always lying? Yeah, I see it in her eyes. Ayy, pull up in the coupe, ayy, now she going right. Pull up in the coupe, ayy, now she going right. Now I'm feeling alright. Ayy, I'm speeding through the night. Ayy, I'ma curl my whip.
And I hope I don't die. I don't want that cake. She don't wanna fuck me when I pull up in the right. Hop on my way, but where am I going? Get into the cake, yeah, you know I'm a boy. Ay, sipping on that walk and it's heavy now. Ay, running on my guap and it's steady now. Ay, I didn't want that top and it's been a while. Ay, trying all these pills, I'm living now. Ay, sipping on that walk and it's heavy now. Ay, running on my guap and it's steady now.